ถ้าเจอถ่านหินคลิปนี้จบ เฮ้ สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผม aoyycraft กันนั่นเอง เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับ เราจะมาทำคอนเทนต์สุดยอดคุณภาพนะฮะภายในช่องของเรากัน ซึ่งวันนี้นะคุณผู้ชมเราทำการดึงคอนเทนต์นะฮะที่เราเนี่ยได้เคยทำไว้ภายในช่อง VictoryCast X ทู นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งคอนเทนต์ของเราภายในวันนี้นะฮะถ้าเกิดเราสร้าง Minecraft และเราเข้าภายใน world ใหม่นะครับถ้าเกิดเราเจอถ่านหินคลิปนี้จบอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับอย่างแรกเราต้องทำการเข้าไปที่ Play นะฮะแล้วก็ทำการ create new world ไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการพิมพ์ชื่อ world ไปเลยนะฮะ Find the Coal ชื่อบอกอย่างชัดเจนอะไรทำนองนี้นะฮะ แล้วก็ทำการ create ไปเลยนะครับสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะคุณผู้ชมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนั่นเอง ซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเอง และสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดภายในช่องเราได้แล้วนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง โอ้ my god <laughs> ดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเรามาอยู่กลางทะเลว่ะคุณผู้ชมโคตรจ้าบเลยนะฮะแต่อย่างแน่ๆเลยคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าเราจะต้องทำการผจญภัยกันสักเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าตอนนี้นะเราไม่มีทั้งไม้ไม่มีทั้งอะไรเลยนั่นเองนะครับโอ้น้ำแข็งยืดยาวนะฮะเป็นอะไรที่แบบว่า friendly มากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปด้านนู้นนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับไปเดี๋ยวเราไปลองกันดูเลยดีกว่าคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองดูกันดีกว่านะฮะว่าเราจะสามารถไปถึงหรือเปล่านะครับโอ้โห อยู่ตั้งตรงนู้นเนี่ยคุณผู้ชมโอเค เราค่อยๆว่ายน้ำไปนะครับสวัสดีเจ้าปลาหมึกโอเคครับคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมโอ้โห เราได้ biome ที่แบบว่าดีมากๆเลยนะฮะนี่สิฮะคุณผู้ชมเขาเรียกว่า biome คุณภาพนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มปฏิบัติการการเอาชีวิตของเรากันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเลยนะฮะเราต้องทำการตัดต้นไม้นะฮะโอ้โหเราต้องมีอุปกรณ์อุปกรณ์สักหน่อยหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมโอเคได้มาทั้งหมดสามชิ้นแล้วนะฮะคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็ทำการแปรรูปไปเลยนะฮะโอเคเอา
Okay.
stick มาด้วยนะครับเอาไว้สักประมาณแถวๆนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมแล้วก็ทำการ craft ในส่วนของขวานนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ทำการ craft ในส่วนของ pickaxe นะฮะโอเคเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับผมคิดว่าอุปกรณ์ของผมนะฮะน่าจะพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเก็บมาแล้วก็เอาไม้สักต้นหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชมจะได้ง่ายๆดีนะครับแล้วก็ทำการตัดต้นนี้มานะฮะแม่ดูจากทรงแล้วผมคิดว่าเราน่าจะทำการลง mod ที่แบบว่าตัดต้นไม้บล็อกเดียวแล้วต้นไม้ก็หายไปทั้งต้นนะฮะคุณผู้ชมจะได้แบบง่ายๆดีนะครับโอเครู้สึกว่าเมื่อกี้ผมน่าจะเห็นในส่วนของหินอยู่ถูกต้องไหมคุณผู้ชมน่าจะอยู่เอ่อด้านนี้โอเคฮะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาทำการขุดกันสักหน่อยนึงนะฮะโอเคโดหินสักหน่อยนึงนะฮะโอเคฮะคุณผู้ชมโอ้โห แถวนี้ถือว่าหินเยอะเวอร์นะฮะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะผมขอโดหินสักนิดนึงนะฮะก่อนที่เราจะทำการทำอะไรอย่างอื่นนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็บล็อกนี้นะฮะแล้วก็บล็อกด้านนี้นะฮะแล้วก็ด้านนี้ด้วยคุณผู้ชมโอเคได้มาสิบสองแล้วนะฮะอุปกรณ์เรามีอะไรกันบ้างนะคุณผู้ชมผมลืมแล้วนะฮะเราต้องใช้เยอะอยู่เหมือนกันถูกต้องไหมคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องทำการเอาหินไปเยอะๆเลยนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ลงมาด้านนี้นะฮะแล้วก็ลงมาด้านนี้นะฮะโอ้โห ได้มายี่สิบสองว่ะคุณผู้ชมโอเคยี่สิบสามนะฮะเป็นอะไรที่บอกว่าดีมากๆเลยนะครับโอ้ตรงนี้มีน้ำอ่ะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมขอทำการเอาน้ำปิดไว้สักหน่อยนึงนะฮะแล้วก็โต๊ะ
Okay.
craft ของเรานะฮะอยู่ด้านนี้โอเคฮะคุณผู้ชมทำการ craft stick ไปนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ในส่วน pickaxe นะฮะแล้วก็จะเป็นในส่วนของขวานนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของพลั่วอะฮะแล้วก็จะเป็นในส่วนของจอบด้วยแล้วกันนะครับผู้ชมถือว่าเราจะได้ทำการสร้างฟาร์มไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะจะได้ทีเดียวนะครับผู้ชมจะได้ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของดาบด้วยโอเค และตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าเราน่าจะพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหาทรงหา seed สักหน่อยหนึ่งคุณผู้ชมแถวนี้จะมี seed ให้เราไหมนะแถวนี้จะมี seed ให้เราไหมโอ้โห biome ตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะโอเคได้ seed มาหนึ่งชิ้นแล้วฮะคุณผู้ชมไหนดูซิว่าเราจะได้อะไรเพิ่มเติมอีกกันอีกบ้างนะครับด้านนี้มีในส่วนของทรายด้วยนะครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นกองทรายที่ดีๆมากๆเลยนั่นเองนะครับอ่าด้านนี้ไม่มีนะฮะด้านนี้ก็ไม่มีนะครับแถวนี้ไม่มีอาหารเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โห
Hello, motherfucker.
What the